1-2 คะแนนครับคู่ชิงชนะเลิศครับ
ไป เตะ
3-1 คะแนนครับ
ไป
5-1 ครับ 2-5 คะแนนครับ
ไป สบาย มาเลยมาเลยมาเลย
6-2 คะแนนครับ 3-6 คะแนนครับในเซตที่1ครับคู่ชิงชนะเลิศครับ 7-3 คะแนนครับ 3-8 ครับ พระเปิด ยกล้นไหมครับ 8-4 คะแนนครับ
เปิดยกขึ้นมา
5-8 คะแนนครับ 9-5 คะแนนครับ
ออกเลย
10-6 ครับ
ไปแล้วไปแล้วเกี่ยวเลย
8-10 คะแนนครับ
อ๋อผมกินเด้อ
7-12 คะแนนครับ 13-7 ครับ 7-14 คะแนนครับแต้มเดียวเกมครับในเซตที่1ครับ